สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เมามันคันปาก
เต๋าทีพูค่ะคุณผู้ชมนะคะอ่ะ
ชาโอเมกะภพครับ ครับ
นะช่วงแรกช่วงนี้อยู่กับนี่เลยผู้สนับสนุนของเราที่อยู่คู่กับรายการเรามาตั้งแต่แรกเลยนะคุณผู้ชมนะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์โซโซโนปรับปรุงสูตรเปลี่ยนสูตรมาหลายสูตรแล้วนะฮะแล้วก็ได้สูตรที่มาตรฐานแล้วก็สูตรที่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นสูตรที่มีสินเขาเรียกว่ามีผลิตภัณฑ์บางตัวนำเข้ามาจากต่างประเทศนั่นก็คือตัวซินไบโอติกนะฮะ
นี่เลย ฮะ ครับ ครับ
ซินไบโอติกมันจะมีทั้งพรีไบโอติกและก็โปรไบโอติกนะครับเป็นจุลินทรีย์ชนิดดีที่จะไปทำงานเคลือบกระเพาะลำไส้
อืม ครับ อืม
อ่าทำไมต้องไปเคลือบกระเพาะลำไส้เพราะว่าเขาจะดูแลว่าเวลาคุณกินข้าวแต่ละมื้อ
อืม
ขนมหวานแต่ละมื้อเนี่ยมันเกินความจำเป็นหรือเปล่าถ้ามันไม่เกินก็เอาไปใช้งานแต่ถ้าเกิดมันเกินความจำเป็นเนี่ยไอจุลินทรีย์สามตัวเนี้ยมันก็จะขับไอสารอาหารเหล่านี้ให้ออกไปนะคะให้ร่างกายได้รับเฉพาะสารอาหารที่พอดีแต่ละมื้อเท่านั้นนะฮะ
ครับ อืม
ขับออกไปในรูปแบบของของเสียแล้วก็สารสกัดอีกหนึ่งตัวที่พี่ขวัญก็เคลมบอกว่าโอ้ยอันนี้ของจริงของดี
ครับ
นั่นก็คือสารสกัดจากกระบองเพชรจะช่วยกรองนะฮะกรองแป้งไขมันน้ำตาลไม่ให้เข้าไปเยอะเพราะว่าหลายคนมีปัญหาน้ำหนักแล้วเนี่ยยังมีปัญหาเรื่องของเบาหวานความดัน
อืม
ยังมีปัญหาเรื่องไขมันพอกตับนะครับบางคนไม่ได้อ้วนมากแต่ทำไมเป็นไขมันพอกตับอย่างกรณีพี่ขวัญอย่างเงี้ยเขาก็เป็นไขมันพอกตับเขากินตัวนี้ไปปั๊บเนี่ยอาการเขาดีขึ้น
อืม
ส่วนลูกเขาเนี่ยร้อยกว่าโลปัจจุบันเหลือหกสิบกิโลไปตะเวนออกรายการต่างๆเห็นไหมคุณผู้ชมนะด้วยความภาคภูมิใจเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่แม่กับลูกคิดกันแล้วก็กินกันสองคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ใส่ของที่มันเป็นอันตรายให้กับลูกเขาและตัวเขากินแน่นอนนะฮะ
ครับ
วันนี้จัดโปรพิเศษค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนค่ะ
ครับ จัดเลยครับปกติหนึ่งกล่องราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทกับโซโซโนวันนี้ไม่ขายครับวันนี้หนึ่งกล่องเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นกับโซโซโนถ้าใครสนใจอย่าช้าพี่ขวัญมีวิธีลดควบคู่การปรับอาหารด้วยที่ไลน์แอดด้านล่างได้เลยนะครับโซโซโนไทยแลนด์แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับกับโซโซโน by ขวัญพิลมรินนะจ๊ะ
ค่ะนะคะข่าวบันเทิงข่าวแรกค่ะ
คุณผู้ชมนะครับมาวันนี้เราไปสรุปนิดหนึ่งดีกว่ากรณีที่พี่วัดไลฟ์สดเคลียร์กับดราม่าของอิงฟ้าครั้งที่สองนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องใหญ่โตแล้วสำหรับเรื่องราวดราม่าที่เจ้าพ่อนางงามอย่างคุณณวัฒน์นะแล้วก็กับสาวอิงฟ้าที่มีประเด็นหายตัวไปโดยไม่บอกไม่กล่าวไม่มาซ้อมเพราะต้องไปประกวดต่อที่อินโดนีเซียซึ่งก่อนหน้านี้ครับสาวอิงฟ้าก็ออกมาไลฟ์นะกรณีที่ไม่ได้เข้ากองจนมีประเด็นแฟนนางงามตั้งคำถามมากมายนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอแฟนนางงามตั้งคำถามคนที่ต้องมาตอบก็ต้องเป็นพี่วัดนี่แหละนะฮะพี่วัดเองก็ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงนะครับตอบคำถามแฟนนางงามเป็นข้อๆกันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยววันนี้สรุปมาเป็นประเด็นแล้วกันนะครับรวบรัดไปเลยเนาะนะฮะบอกว่าไม่คิดจะปลดอิงฟ้าเลยเดินหน้าทำงานแล้วก็เป็นตัวแทนประเทศต่อไปสรุปเรื่องของการปลดไม่มี
ค่ะ
นะครับตำแหน่งของอิงฟ้าจะไปถึงไหนขึ้นอยู่กับคู่แข่งแล้วก็คุณภาพของอิงฟ้าเอง
ค่ะ
พี่วัดบอกว่าวันนี้อิงฟ้าโทรมาแล้วแต่อยากคุยแบบประชุมกันต้องมีบอร์ดของบริษัทอยู่ด้วย
ค่ะ
คงไม่อยากจะคุยกันตัวต่อตัวนะครับ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นมาจากซอโซ่ครับนะฮะที่บอกว่าอิงฟ้าเนี่ยซ้อมหนักมากจริงๆแล้วไม่ใช่
ค่ะ
ไม่เป็นความจริง ซอโซ่บอกว่าอิงฟ้าซ้อมเดินวันที่สิบแปดซึ่งความจริงคือวันที่สิบแปดน้องไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้ว
ค่ะ
ซอโซ่จะมาบอกว่าอิงฟ้าซ้อมเดินบนดาดฟ้ากับใครตัวอยู่อีกที่จะถอดวิญญาณไปซ้อมเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
พี่วัดพูดแบบนี้นะครับ
ค่ะ
พี่วัดบอกว่าไม่ชอบระบบโดเนสนะฮะ
ค่ะ
ที่บอกแบบนี้เพราะว่าไม่ต้องการให้ใครมาเดือดร้อนที่จะต้องมาเจียดการโอนเงินให้อิงฟ้าเงินเป็นล้านโอนเข้าบัญชีใครรู้ไหมพี่วัดถามแบบนี้เคยตรวจสอบกันได้หรือไม่นะครับพี่วัดก็ตั้งคำถามเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปนี้พี่วัดชี้แจงเลยว่าห้ามเอาชื่อของอิงฟ้าและภาพอิงฟ้าไปโดเนสหาเงินเข้าบัญชีคนนี้อีก
ค่ะ
นะครับเหนื่อย อันนี้พี่วัดทิ้งท้ายเนาะบอกว่าเหนื่อยก็นอนพักผ่อนบ้างแต่เหนื่อยแล้วไปที่นั่นที่นี่มันไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวไปฟังท่อนหนึ่งแล้วกันที่พี่วัดชี้แจงในไลฟ์สดนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วยังออกไปข้างนอกจนดึกจนดื่น บอกว่าเหนื่อยแล้วยังเหนื่อย อันนี้มันก็ไม่แฟร์พอพูดว่าเหนื่อยทุกครั้งผมก็โดนทุกครั้ง คำว่าเหนื่อยมันเป็นแค่คำ ปัญหาให้กับเราเอาจริงๆคือเที่ยว ก็เท่านั้นเองแมนแมนก็บอกแล้วแมนก็แมน ผมกับอิงฟ้าไม่ได้มีปัญหากันลึกๆผมรู้แต่ตอนนี้อิงฟ้าฟังคนรอบข้างเยอะเกิน และมีคนที่ผสมผสานเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคนที่พยายามมาเป็นเจ้าชีวิตของน้อง และที่หายไปเนี่ย ผมมั่นใจว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่แพลนของน้อง
เอออันนี้นะครับก็กรณีที่หายไปเนี่ยก็บอกว่าไปเชื่อคนอื่นนะครับคนอื่นแบบชักจูงไปแล้วก็อาจจะแบบไปเชื่อคนอื่นมากกว่าองค์กรมากกว่าพี่วัดเองเนี่ยนะครับซึ่งพี่วัดก็กำลังชี้แจงบอกว่าบริษัทเนี่ยดูแลอิงฟ้าอย่างดีนะคุณแม่เพราะแม่ก็เคยบ่อกไปว่าซื้อรถประจำตำแหน่งให้คันละสี่ล้านขึ้นเครื่องบินก็ต้องเป็น
ค่ะ ค่ะ อ่าใช
business class นะฮะ
เขามีเลขาส่วนตัวให้ด้วย
เออโรงแรมก็ต้องห้าดาวเท่านั้นเพิ่มพนักงานให้อิงฟ้าอีกสามคนแต่คนพวกนี้เป็นใครถึงมาดึงอิงฟ้าลงต่ำ
เออ ค่ะ
อิงฟ้าก็ทำไม่ถูกเหมือนกันพี่วัดก็ติงเหมือนกันนะ
ค่ะ
บอกไปฟังคนอื่นแล้วก็เรียงลำดับความสำคัญไม่ถูกระหว่างตอเต่ากับนอหนู
อืม
ตอเต่านอหนูเนี่ยนะฮะกับการเตรียมตัวไป เอ็ม จี ไอ อีกแค่สิบวันเนี่ยอะไรมันสำคัญกว่ากัน
ค่ะ
ตอเต่านอหนูก็คือตอนนี้กระแสออกมาแล้วก็เป็นทอมนะฮะที่อิงฟ้าไปด้วยแล้วก็น่าจะเป็นคนแบบกล่อมทุกอย่าง
อืม ค่ะ พวกทอมนี่น่ากลัวนะบางคนบางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะคะ
เออ ครับ
น้องก็ อิงฟ้าแต่ว่า
ซึ่งแม่รู้แล้วใช่ไหมว่าว่าทอมคนนั้นคือใครรู้แล้วเนาะ
รู้แล้วเออ
อ่า
คือพี่จะเล่าอะไรให้ฟังนะพี่วัดเนี่ยนะแกเนี่ย เป็นคนที่รัก นางงามในสังกัดมาก
อืม
เวลานางงามมีปัญหาอะไรโดนคดีความอะไรพี่วัดไปเองหมดเลยนะ กรณีคดีอิงฟ้ากับบริษัทแสงระวีที่มีการฟ้องร้องกันเนี่ย
อืม
พี่วัดก็เป็นคนจัดการหาทนายให้ดูแลทุกอย่างให้หมด นะคะ
ครับ
เอ่อพี่เชื่อว่าคู่เนี้ย เขาเป็นพ่อลูกกัน
ครับ
เขาเป็นพ่อลูกกัน อันนี้ไม่ได้พูดตอแหลนะคะนี่พูดความจริงเขาเป็นพ่อลูกกันแล้วเดี๋ยวเขาเคลียร์กันใจกันเสร็จปั๊บเนี่ยก็คงไม่มีอะไร นะคะ หลังนางงามหลายคน เรียกณวัฒน์ว่าพ่อนะคะ เพราะว่าพี่วัดดูแลดีมาก
อืม ครับ
นะคะดูแลดีมาก
take care ทุกอย่าง
take care ทุกอย่าง
ครับ
นะคะอยากได้อะไรให้บอก เขาจะดูแลหมด
อืม
และยิ่งเป็นระดับลูกรักอย่างอิงฟ้าแล้วเนี่ย อันนี้สบายง่าย พี่วัดยิ่งยิ่งโอ้โห ตอนนี้อะไรก็แล้วแต่นะเท่าที่คุยกันมาเนี่ย ห้ามแตะต้องอิงฟ้าเด็ดขาด
อืม
แล้วมันก็จะมีเหล่าบรรดาก็เราก็ทราบกันดีว่าน้องอิงฟ้าเคยประกาศแล้วนะว่าเขาเป็น แอล จี บี ที คิว
อืม
ก็จะมีบรรดาทอม
อืม
นะคะสาวหล่อเข้ามาวุ่นวายเยอะ
อืม อืม
พวกสาวหล่อเนี่ย มันเคยมีกรณีเด็กของพี่วัดคนหนึ่งก็มีสาวหล่อเนี่ยก็ฉกไป แล้วก็ตั้งตนเป็นผู้จัดการส่วนตัวแทน
อืม
แต่สุดท้ายก็หางานอะไรให้ไม่ได้เยอะพยายามสร้างข่าวปั้นข่าวแล้วก็ไม่ได้เยอะ
อืม อืม
พี่วัดก็ไม่ได้ใส่ใจเพราะเขาถือว่าหมดก็หมดไปจบก็จบไป
อืม
แต่กรณีอิงฟ้านี่ก็คงจะยาก เพราะว่าถือว่าเป็นลูกรักมาก
อืม
นะคะแล้วก็เดี๋ยวเขาคุยกันก็คงจะคุยกันรู้เรื่อง
ครับ
เพราะว่าพี่วัดไม่ใช่คนที่ดุอะไรมากมายแต่ว่าเป็นคนที่จะต้องมีเหตุผล
อืม อืม
นะคะแกเป็นคนที่สงสารคนนะ น้องลูกน้อง หรือใครเนี่ยที่ทำงานกับพี่วัดมาเนี่ยเวลาลำบากเนี่ยแล้วโทรหาพี่วัดเนี่ย ไม่มีคำคำว่าปฏิเสธนะ
ครับ
ช่วยหมด
อืม
ช่วยหมดนะคะเพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็คุยกันรู้เรื่องค่ะ
อืม ครับ
ส่วนบรรดาน้องๆแฟนๆนางงามที่แบบเข้าไป สารพัดสารเพอย่าไปยุ่งเยอะเชื่อพี่
อืมอืม
เดี๋ยวพอเขาดีกันเราจะกลายเป็นหมา
ครับ
เรื่องจริง
เออ นะฮะ
อืม
ด้านของโกโก้อารยะเหมือนกัน
ลูกสาวลูกลูกดังลูกรักตั้งแต่สมัยมิสไทยแลนด์เวิลด์น่ะ
อ่า ครับโกโก้อารยะเองก็โดดแบบว่าร่วมวงดราม่าด้วยนะฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็คืองานนี้เองนะต่อมาในโกโก้อารยะมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันสิบเก้านะครับ ตอนนี้เป็นผู้จัดการกองประกวดนะ ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์เหมือนกันนะฮะกรณีบอกว่าตอนสัมภาษณ์น้องในห้องดำเนี่ย พี่จำได้น้องตอบพี่ว่าพร้อมเป็นนางงามพร้อมใช้ จะไม่มีคำว่าเหนื่อย เพราะรอชื่อเสียงมานาน แล้ววันนี้ทำไมเอาคำว่าเหนื่อยมาอ้าง ขอน้องอิงฟ้าคนเดิมตอนที่หนูสัญญาในห้องดำได้ไหมผู้จัดการกองประกวดเป็นคนพิมพ์เองแบบนี้เลยนะฮะ
เออนั่นแหละ
อ่ะอันนี้โกโก้ก็บอกว่าเหมือนเป็นการเรียกสติด้วยเนาะจากพี่คนหนึ่งอะองว่านะ
โกโก้นี่ก็เป็นเด็ก
ไม่ได้มาว่า
เป็นลูกรักที่วัดตั้งแต่สมัยมิสไทยแลนด์เวิลด์แล้ว
เออ ครับ
นะคะโก้เนี่ย
ไม่ได้ไม่น่าจะได้มาฟาดมาว่าเลยหรอกองว่าน่าจะการเรียกสติน้องมากกว่าเนาะในในฐานะพี่แล้วก็ในฐานะที่เป็นในมุมผู้จัดการของกองประกวดด้วยองมองแบบนี้นะไม่ได้มองว่าเออมาร่วมด่าร่วม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาไม่ได้ร่วมด่าหรอกค่ะเพราะเขาถือว่ามันเป็นครอบครัว
อะไรด้วย ครับ
แกลนเขาเป็นครอบครัว
อืม
เวทีที่ไปเดี๋ยวนี้คนทำเวทีนางงามไม่ว่าจะเป็นเอิร์ธเป็นยูนิเวิร์สไทยแลนด์เนี่ยเขาจะดูแลเด็กแบบครอบครัว
ครับ
เขาไม่ได้ดูแบบว่าบอสกับเจ้านาย
หรือว่าจบแล้วจบไปใช่ไหมอืม
ลูกน้องไม่ใช่เขาอย่างพี่ว่าเนี่ยพ่อกับลูกสาว
อืม
อย่าง ด็อกเตอร์น้องอ่ะมิสเอิร์ธอ่ะ
อืม
แม่กับลูกสาว
อืม
อย่างพี่ปุ้ยอย่างเงี้ยนั่นก็คือแม่กับลูกสาว
อืม
เดี๋ยวนี้คอนเซปต์มันเปลี่ยนหมดแล้ว
อืม
เจ้าของเวทีในเมืองไทยเขาจะดูแลแบบว่า
ครอบครัว
ครอบครัว Family
ครับ ครับ
เขาเป็น Family
เออฮะ
พอเป็น Family เนี่ยเด็กมันจะกล้าเข้ามาเปิดใจได้มากกว่าเดิม
อืม
เด็กมันจะมีความสุขสบายไม่กดดัน
อืม
ไปสังเกตดูสิ มันจะไม่มีระบบว่าอันนี้รูปแบบบริษัทแล้วก็คุณก็คือพนักงานบริษัทไม่ใช่
อืม อืมไม่ใช่
เอาก็คือเป็นพ่อนะนี่คือลูกสาวพร้อมที่จะปกป้องลูก
อืม ครับ
ทุกเวทีเปลี่ยนหมดแล้วเจ้าของทุกคนถือลิขสิทธิ์ทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นแฟรนไชส์หรือว่าจะเป็นเจ้าของใหญ่อะ
ครับ
เขาจะดูนางงามก็คือลูกคนหนึ่ง
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาเคลียร์กันได้
เอองาน เดี๋ยวขอคงเคลียร์กันนะฮะ
เคลียร์กันได้เชื่อพี่
แต่อีกคนหนึ่งที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
ใครคะ
นอกจากโกโก้แล้วคนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกรักของพี่วันหรือเปล่า
ใครอ่ะ
ลีน่าจัง
เป็นแม่อีกคน
<laughs> ลีน่าจังครับซัดอิงฟ้าอย่าหลงตัวเองเพราะล่าสุดครับผู้ใช้
เออ
TikTok รายหนึ่งแชร์คลิปแม่ลีน่าจังครับออกพูดถึงประเด็นดราม่าครั้งนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ก็ออกมาพูดซะหน่อยบอกว่ารอบนี้เนี่ยไม่ขอเข้าข้างอิงฟ้าอันนี้ไม่เข้าข้างเธอนะอิงฟ้าวันนี้ฉันขอเข้าข้างเจ้าพ่อนางงามนะเอาเดี๋ยวลองมาดูกันนิดหนึ่งว่าหลังจากที่แม่ลีน่าพูดได้นะว่าเจ้าพ่อนางงามเนี่ยเขาจะฟ้องฉันหลายรอบแล้วนะฮะแต่วันนี้เข้าข้างจะเป็นยังไงไปดูคลิปนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อันนี้ไม่เข้าข้างเธอนะอิงฟ้าวันนี้กูเข้าข้างเจ้าพ่อนางงามนะ ทั้งทั้งที่มันก็ไม่ชอบกูนะจะฟ้องกูหลายครั้งแล้วเจ้าพ่อนางงามเนี่ย อิงฟ้าทำไม่ถูก เพราะว่าเธอกำลังจะไปประกวดที่ต่างประเทศ เธอต้องทำให้ประชาชนทั้งประเทศดู เพราะเธอจะไปเป็นตัวแทนไปประกวดไง เธอก็ต้องมาซ้อมกับกอง เพื่อให้มันเป็นกระแสให้ทั่วโลกมัน Talk of the Town เพื่อให้กองประกวดเขาอยากให้มงกุฎเราไม่ใช่ไปเดินซ้อมบน ดาดฟ้า เขาให้ชีวิตใหม่เธอจริงๆเขาสงสารเธอเห็นว่าเธอร้องเพลงได้เขาก็เอาเธอมาปั้น เปลี่ยน costume ให้ เปลี่ยนช่างแต่งหน้าให้หาเสื้อผ้าจ้างเขาเว็บไซต์เพจต่างๆปั่นเธอ จนเธอแจ้งเกิด สิ่งที่เธอต้องทำวันนี้ไม่ใช่ร้องไห้มึงรีบมากราบขอโทษเจ้าพ่อนางงามเลยมันยิ่งกว่าพ่อแม่มึงจะบอกให้รู้ไว้วันนี้กูเข้าข้างเจ้าพ่อนางงามนะเว้ยทั้งๆที่มันจะฟ้องกูตั้งหลายครั้งเลยนะ
เออเนี่ยนะครับ
อืมเพราะ แม่ลีน่าพูดถูกค่ะ
ครับ
เรื่องจริง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีสตินะลูกนะคะ ความดังมันทำให้เราเหลิงได้ทุกคน
อืม
เราจะตกใจความดังมันก็ไม่เป็นเรื่องแปลกแต่อย่าตกใจนาน
อืม อืม
แล้วก็ เขาพี่ณวัฒน์เขาไม่ได้คิดกับอิงฟ้าแบบว่าเป็นเจ้านายกับลูกน้อง
อืม
เขามองอิงฟ้าคือว่าลูกเขาคนหนึ่ง
ครับ
มิสแกรนด์แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยเขามองว่าเป็นลูก ลูกสาว
อืม
เขาเป็นลูกเขาเป็นพ่ออันนี้ลูกสาวแม่ลีน่าพูดถูกค่ะ
อืม
เขามองว่าเป็นลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อพร้อมที่จะให้อภัยลูก นะคะ คุยกันได้เคลียร์กันได้พี่เชื่อ
ครับ
พี่วัดเขาเป็นคนใจกว้าง
อืม
อิงฟ้าก็เป็นเด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเจอกันคุยกันก็ขอโทษขอโพย บอสเขา
ครับ
นะคะอย่าลืมนะเรามีทุกวันนี้ได้เนี่ยเพราะพี่ณวัฒน์
อืม
อิงฟ้าถูกฟ้องอ่ะ หนูก็เครียดพี่ดูจากแววตาที่ได้สัมภาษณ์หนูในงานสตาร์ปาร์ตี้หนูเหนื่อยพี่รู้หนูเครียดพี่รู้ แต่คนที่เครียดกว่าหนูอ่ะคือพี่ณวัฒน์ คนที่เครียดกว่าหนูอ่ะคือพี่ณวัฒน์
ครับ
พี่บอกเลย เพราะว่าถ้าสมมุติว่าจบด้วยเรื่องของการไกล่เกลี่ยในเรื่องของคดีความเนี่ย คนที่จะต้อง support แทนหนูไปก่อนเนี่ยก็คือพี่ณวัฒน์ อืม เขา support แทนหนูนะพี่บอกเลย
ครับ
หนูก็ทำงานใช้หนี้เขาไปแค่นั้นน่ะ อืมใจเย็นๆลูกค่อยๆคุยกัน
ครับ
นะคะ
ครับ
ส่วนแฟนคลับเนี่ยเราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันอย่ายุอย่าอย่าอย่าชงอย่าปั่น ต้องให้กำลังใจถ้าเรารักเวทีแกรนด์
อืม
เราต้องให้กำลังใจ
อืม
นะคะ มนุษย์เราไม่มีใครที่จะไม่เคยเดินผิดพลาดทุกคนก็ต้องเดินผิดพลาดจะมีหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งจนถึงสิบยี่สิบครั้งมันก็เป็นไปตามกระแสชีวิตของแต่ละคน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราพลาดแล้วสิ่งที่เราจะต้องมีคือสติ นะลูกนะ
อืม
ตอนนี้เราอยู่ในสัญญาคนที่ดูแล support เราคือพี่วัด ตอนนี้เรากำลังจะมีคดีความอีกไม่กี่เดือนที่จะถึงนี้คนที่ดูแลและ support ทั้งหมดค่าทนายความทั้งหมดค่าอะไรทั้งหมดเนี่ย พี่วัดเป็นคนหาให้หมด และเมื่อถ้าเกิดสู่ว่าเข้าสู่ขั้นตอนของการไกล่เกลี่ย
อืม
เงินที่ต้อง Advance Info Service ไปก่อนก็คือเงินพี่วัด นะคะใจเย็นๆค่ะลูกนะใจเย็นๆค่อยๆคิดนะคะเข้าใจว่าเหนื่อยพี่เห็นแล้วล่ะ วันนั้นที่มางาน Star Party รู้เลยว่าหนูเหนื่อย คงจะนอนในรถมาแล้วคงจะโดน พี อาร์ ปลุกมาเออขึ้นไปข้างบนได้แล้ว
อืม
พี่เข้าใจว่าเหนื่อยแต่หนูอย่าลืมนะเหนื่อยตอนนี้แล้วไปสบายตอนแก่ กับเหนื่อยตอนนี้แล้วยังไม่สบายเนี่ยหนูเลือกเอาว่าจะเอาแบบไหน
อืม
อืม
ครับ
ทุกคนไม่มีใครไม่เหนื่อยหรอกลูกทุกคนอยากจะได้โอกาสแบบหนูทั้งนั้นแหละ
อืม
มีงานดีๆมีพรีเซนเตอร์เป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบตัวเข้ามาหา
อืม
ลูกค้าไม่ไม่มีต่อสักบาทคนที่ดูแลให้หนูคือพี่วัดหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเปรียบเสมือนพ่อเราคนหนึ่ง นะลูกนะทำอะไรก็มีสตินิดนึงนะลูกนะ
ครับ
อืมเชื่อพี่นะคะ
ครับอ้าวเดี๋ยวพักเบรกกันดีกว่าแม่ช่วงนี้
อ่ะฝากไว้ด้วยค่ะโซโซโนค่ะนะคะโซโซโนเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีทั้งซินไบโอติกและก็พรีไบโอติกและก็โปรไบโอติกนะคะ
ครับ
สามตัวนี้จะไปทำงานในการเคลือบกระเพาะลำไส้ดึงเฉพาะสารอาหารที่จำเป็นในแต่ละมื้อ
ครับ
อันไหนเกินความจำเป็นก็ถูกขับออกไปนะคะ
อืม
แล้วก็มีใส่อีกหนึ่งตัวนะจริงๆเขาใส่มากกว่านั้นนะคะแต่เราเอาพระเอกนางเอกมาพูดนะคะ
อืม
สารสกัดจากกระบองเพชรกระบองเพชรจะช่วยกรองแป้งไขมันน้ำตาลสะสมมากเกินไปมันจะเป็นไขมันพอกตับสะสมมากเกิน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 ไปมันจะทำให้น้ำหนักเราโอเวอร์เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณไม่ออกกำลังกายก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ต้องกลัวหรือคุณออกกำลังกายก็ยิ่งดีกินได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงวันนี้จัดโปรพิเศษค่ะ
อืม ครับจัดโปรเลยครับหนึ่งกล่องปกติราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กล่องเท่านั้นนะครับ สนใจครับ ติดต่อไลน์แอดด้านล่างได้เลยโซโซโนไทยแลนด์หรือสแกน คิว อาร์ Code โซโซโน by ขวัญพิลมดินนะจ๊ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ